อีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook ค่ะคุณหมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องเครียดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเรียนถามคุณหมอนะคะ มีเรื่องอยากปรึกษาไม่รู้จะพูดกับใครค่ะ พอดีหนูเป็นโรคอะไรไม่รู้ค่ะ คือเวลาที่มีอะไรกับแฟนรู้สึกว่าเหนื่อยมาก เหมือนกับว่าเราไปวิ่งมาเป็นร้อยๆรอบค่ะ แล้วมันทำให้เราไม่มีแรงนะคะ เริ่มที่จะหายใจไม่ออก จนทำให้หนูสลบไปเลย
อืม
อืม
แฟนบอกว่าหัวใจไม่เต้นด้วย ต้องได้ปั๊มหัวใจขึ้นมาแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
โห หลายครั้ง
ปั๊มหัวใจเลยนะคะ
โห
แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่าไม่มีทางออกค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นโรคหัวใจแต่ก็ไม่น่าใช่ ตอนนี้อายุ 25 ปี น้ำหนัก 57 สูง 172 เซนติเมตร
อ๋อสูงกำลังดีน้ำหนัก 50 โอ้ไม่อ้วนเลยคนนี้ผอมหุ่นดีด้วยซ้ำ
ไม่มีโรคประจำตัว หุ่นดีค่ะ อายุก็ยังน้อย แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวด้วย
ครับคราวนี้ผมแปลกใจว่าไอ้ตรงว่าขนาดว่าหัวใจหยุดเต้นแล้วปั๊มเนี่ยผมยัง
ค่ะ ใครปั๊ม
คลุมเครืออยู่นะว่าส่วน
ปั๊มยังไง
อืม
ใหญ่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับการมีเซ็กเนี่ยคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ผมมีสมาร์ทวอทช์
ครับ
ค่ะ
ผมตั้งไว้เลย
ดู heartbeat
คือว่ากี่แคลอรี่แล้วเวลาเท่าไหร่เฮ้ยมันขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
20 นาทีผมใช้แคลอรี่ไปทั้งหมด200กิโลแคลอรี่แล้ว
ครับ
อืม
มันขึ้นกราฟเลยชีพจรเต้นเท่าไหร่มันจะสูงแล้วมัน peak แล้วมันขาลง
ค่ะ
นะครับการมีเซ็กคือการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นให้นึกถึงว่าน้องกำลังวิ่งสายพานอยู่อะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วมันก็เหนื่อยมากอะชีพจรก็อาจจะเต้นถึง120ถึง 140 ครั้ง
ค่ะ อืม
อืม
นะครับซึ่งก็ทำให้น้องได้ออกกำลังกายแล้วก็ผ่อนคลาย
แต่นี้เหนื่อยแบบ
นะครับ
140นี่ต้องอย่างนี้เลยนะคุณหมอ
หายใจไม่ออก
เพราะฉะนั้นแสดงว่า
ต้องอย่างนี้เลยนะ 140 ต้องขนาดนี้เลยนะ
เสียงดังมากอะคุณเสียงดังมาก
อันนี้เป็นเสียงข้างห้องนะ
ของคุณหมอนี่ยังดีนะอยู่ในยุค Apple Watch สมัยก่อนตอนเด็กๆไม่มี Apple Watch ผมต้องเอาที่คาดอกนะมาตอนวัดอะ
ค่ะ โอ้มีการทำการทดสอบค่ะ
ที่คาดอกใช่ ตอนการทดสอบ
ทดสอบตัวเอง ผู้หญิงต้องฝึกออกกำลังกายแล้วก็เวลามีเซ็กคุณจะต้องพักคือถ้ารวดเดียวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเหนื่อย
ค่ะ
เหมือนคนวิ่งมาราธอนน่ะวิ่งไปนานๆแล้วคุณต้องมีจังหวะที่ผ่อนคลายบ้างไม่ใช่วิ่งแบบประเภท เหมือนกับวิ่ง100 เมตรเนี่ยใจจะขาด
อา
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสมาร์ทวอทช์กันด้วยก็ได้จะได้วัดชีพจรว่ามันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเกินสัก100หรือ120แล้วคุณผ่อนคลาย
อืม
นอนพักบ้างเปลี่ยนท่าบ้าง
อา
แล้วดูนะครับว่าท่าไหนที่มันเหนื่อยมากเพราะว่า ถ้าผู้หญิงอยู่ข้างบน บางทีก็อาจจะเหนื่อยมาก
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะคิดถึงอีกอันหนึ่งที่เป็นเยอะนะคือโรคแพนิค
ยังไงคะ
ใช่
คือโรคตื่นตระหนกคือระบบประสาทตึงเครียดมันทำงานแบบจู่โจมอ่ะ
วิตกกังวล
อ๋อ
คือมันจะหายใจไม่อิ่มแน่นหน้าอกเหมือนใจจะขาดเหมือนจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม แบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
บ้าเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วภาวะนี้เกิดจากการที่ตื่นเต้นบางคนเป็นเวลาที่ขับรถขึ้นทางด่วน
ครับ
บางคนเป็นเวลาที่นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วกำลัง
อืม
take off
ค่ะ
ชีพจรจะเต้นเร็วอันนี้ให้คิดถึงภาวะแพนิค
อืม
แล้วสามารถที่จะผ่อนคลายอาการได้ด้วยการใช้
กินยา
ยาคลายกังวล
ค่ะ
ยาผ่อนคลายระบบประสาทที่ทำให้ ผ่อนคลายอะ relax มากขึ้นและจะกินโพพาโนลอลที่แก้เรื่องใจสั่นก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่
แต่ว่าไม่น่าจะหัวใจหยุดเต้นไหมคุณหมอ
ผมไม่เชื่อ
นี่บอกสลบไปเลยต้องปั๊มหัวใจขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
สลบเป็นไปได้
ถ้าเป็นอย่างนี้นะไปหาหมอโรคหัวใจเลยครับ
เออ
ค่ะ
ต้องไปหาหมอโรคหัวใจเช็คดูก็ดีครับแต่อายุ
อืม อืม
25 แล้วขนาดนี้ผมคิดถึง panic มากกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าตรวจหัวใจแล้วไม่มีอะไรวินิจฉัยเป็น panic disorder
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ นอนให้เต็มที่มีเซ็กหลังจากที่เรานอนเต็มที่แล้ว
ค่ะ
อย่างนี้ต้องไปตรวจกับหมอประเภทไหนครับคุณหมอหมอหัวใจหรือว่าหมอจิตแพทย์หรือยังไงครับ
หาหมอหัวใจกันครับเพื่อที่จะเช็คก่อนว่า
หัวใจไม่เป็นไร
มีปัญหาเรื่องหัวใจหรือเปล่า
โอ้ไม่งั้นมีเซ็กทุกทีเสี่ยงตายทุกทีเลยนะ <laughs> เอาละตัว
เขาว่าเหมือนตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกอาแปะที่อายุ 60-70 แล้ว
เออ
อ๋อ
ก็ แน่นหน้าอกแล้วก็ตายคาอกสาวๆครับ
เออ